วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ ก็คือเพื่อศึกษาองค์ประกอบของโรงเรียนแห่งความสุข แล้วก็ 2 คือเพื่อศึกษากระบวนทัศน์การสร้างโรงเรียนแห่งความสุขครับ ขอบเขตการวิจัยนะครับ ก็คือเขาใช้วิธีการวิจัยแบบผสมผสานนะครับ คือการวิจัยเชิงคุณภาพ แล้วก็วิจัยเชิงปริมาณด้วยเทคนิคเดลฟายแบบปรับปรุงครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับก็คือเขาเนี่ยจะเลือกโรงเรียนที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศแบบเจาะจงครับ มา 3 โรงเรียน ด้วยการยืนยันข้อมูลแบบสามเส้า ครับ สองนะครับก็คือเขาเลือกผู้เชี่ยวชาญแบบเจาะจงครับ 17 คน ก็คือผู้บริหารต้นสังกัด 4 คน นักวิชาการ 5 คน แล้วก็ผอ.โรงเรียนอีก 8 คนครับ ครับนี่ครับก็เป็นกรอบแนวคิดของการวิจัยเนี่ยครับก็คือ 1แนวคิดเรื่องความสุข 2 คือแนวคิดเรื่ององค์กรแห่งความสุข 3 แนวคิดเรื่องโรงเรียนสุขภาวะ และก็ 4 ครับแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศครับส่งผลต่อนะครับเป็นเครื่องหมายลูกศรทางเดียวครับ ไปที่องค์ประกอบของโรงเรียนแห่งความสุขนะครับ ก็คือมี 4 องค์ประกอบครับก็คือผู้เรียนเป็นสุข บุคลากรเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข แล้วก็ครอบครัวและชุมชนเป็นสุขครับ ส่งและก็นำมาสู่กระบวนทัศน์การสร้างโรงเรียนแห่งความสุขครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับก็คือเทคนิค Delphi แบบปรับปรุงนะครับ ก็คือเทคนิค Delphi แบบปรับปรุงเนี่ยมันจะเป็นการสัมภาษณ์ 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือรอบแรก 3 รอบนะครับ ก็คือรอบแรกคือเขาจะสัมภาษณ์ใช้แบบสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างนะครับ ก็คือเขาจะสัมภาษณ์ตามองค์ประกอบ 4 ด้านนะครับ ก็คือผู้เรียนเป็นสุข บุคลากรเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ครอบครัวและชุมชนเป็นสุขครับ ได้ข้อมูลมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปสู่รอบที่ 2 นะครับ ก็คือใช้แบบสอบถามชนิดข้อคำถามแบบปลายเปิดนะครับ ก็คือแบบสอบถามเนี่ยจะได้จากการสังเคราะห์ครับ สุดท้ายนะครับก็คือรอบที่ 3 ก็คือจะใช้แบบยืนยันกระบวนทัศน์นะครับ ก็คือแบบยืนยันเนี่ยมันจะมีแบบ 2 คำตอบก็คือใช่กับไม่ใช่ประมาณนี้ครับ ครับ เสร็จแล้วเมื่อทำงานวิจัยเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะได้ผลการศึกษานะครับ ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเขาได้องค์ประกอบ 4 ด้านนะครับ ก็คือผู้เรียนเป็นสุข บุคลากรเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ครอบครัวและชุมชนเป็นสุขครับ ส่วนตอนที่ 2 เขาจะได้กระบวนทัศน์ของการสร้างโรงเรียนแห่งความสุขนะครับนี่ครับ ก็คือด้านที่ 1 แยกมาโรงเรียนแห่งความสุข ด้านผู้เรียนก็คือแบ่งเป็นการรู้จักผู้เรียนรายบุคคล 2 คือการจัดการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์ 3 คือการดูแลผู้เรียนอย่างกัลยาณมิตร และก็สุดท้ายครับคือส่งเสริมผู้เรียนด้านวิชาการ และก็ประสบการณ์ชีวิตครับ ส่วนด้านสภาพแวดล้อมนะครับเขาก็จะได้เป็นจัดพื้นที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ครับ 2 คือน่าอยู่น่าดูน่าอยู่น่าเรียน และสุดท้ายก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีครับ ต่อมานะครับด้านบุคลากรก็คือจะได้4ด้านนะครับก็คือหลักบริหารบ้านเมืองที่ดี ใช้หลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี2คือ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้3คือการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาร่วมกันครับแล้วก็4คือสร้างค่านิยมที่ดีในองค์กร สุดท้ายนะครับคือด้านครอบครัวและชุมชนนะครับก็คือใช้หลักการมีส่วนร่วมเหมือนกันครับคือให้ภายนอกเข้ามามีส่วนร่วม2ก็คือ ให้ ชุมชนเนี่ยครับมีการสนับสนุนการจัดการศึกษาและก็สุดท้ายคือมีการยกย่องเชิดชูครับ ครับสำหรับผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ